ครับสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็วันนี้นะคุณผู้ชมจะพามาดูเจ้าคันนี้เป็นเกรดตัว M Top สุด ซึ่งลูกค้าอยู่จังหวัดนราธิวาสนะฮะสั่งจองรถคันนี้เข้ามานะครับแล้วก็มีนี่ติดตั้งเพิ่มเติมหลายอย่างนะครับเดี๋ยวเซลต้นพามาดูนะครับสำหรับคันนี้เลยนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับในเกรดตัว M นะครับซึ่งเกรดตัว M เนี่ยจะมีให้เลือก2เครื่องยนต์นะคุณผู้ชมมี 1,900 กับ 3,000 แต่ว่ามีให้เลือกแค่เกียร์เดียวนะครับก็คือเกียร์ออโต้นะครับก็อยู่ที่ว่าท่านจะเลือกเกียร์อะไรโทษทีเครื่องยนต์อะไรแล้วแหละนะครับก่อนอื่นเลยฝากด้วยนะครับถ้าท่านใดสนใจรถนะครับทักมาที่เพจเซลต้นอีซูซุโคราชได้เลยนะฮะคุณผู้ชมพิมพ์ใน Facebook ว่าเซลต้นอีซูซุโคราชนะฮะก็รูปโปรไฟล์เป็นเสื้อสีเทาเดี๋ยวผมให้คำแนะนำนะครับไม่ว่าจะถามเรื่องอะไรหรือจะดูเงื่อนไขรถใหม่ก็ได้นะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับคันนี้ที่เซลต้นจะพามาดูนะก็เป็นเกรดตัว M นะลูกค้าเลือกซื้อเป็นตัวท็อปสุดเครื่อง 1.9 นะครับก็เดี๋ยวไปดูว่าคันนี้แต่งอะไรลงยังไงลงไปบ้างนะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยมีสั่งอุปกรณ์นะครับแล้วก็มาให้ส่งที่ศูนย์ให้เซลต้นสั่งให้ด้วยนะอันดับแรกเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะครับผมราคานะ 178,000 บาทครับคุณผู้ชมถ้าเป็นสีขาวมุกแบบนี้ก็บวกเพิ่มอีก 7,000 เป็น 185,000 บาทนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แน่นอนสำหรับรถตัวท็อปแบบนี้นะครับไฟหน้าของ Isuzu นะถ้าเป็นรถปิกอัพนะครับถ้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์สามารถปรับสูงต่ำได้มีระบบ Follow Me Home มีระบบการลืมดับไฟปิดให้เองอัตโนมัติไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็กระจังหน้าจะเป็นสไตล์แบบมาในแนวเรียบหรูนะฮะด้านบนสีเทาด้านล่างโครเมียม นี่สิ่งแรกที่ลูกค้าซื้อมาให้เซลล์ต้นใส่ให้ฟึบ นะครับโช้คค้ำฝากระโปรง เปิดง่ายนะนี่ต้องบอกว่าถ้าสมมตินะคุณผู้หญิงแบบใช้รถปิกอัพนะครับ ฝากระโปรงสูงหนักนะครับเพราะว่ามันจะขึ้นไปประมาณนี้มันสูงแน่นอนนะครับก็ใส่โช้คแบบคันนี้ก็ได้โช้คจะมีมาให้1คู่นะครับหรือ2ต้นอันนี้ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่ว่าโฆษณาเลยกันเผื่อท่านใดไม่รู้จะซื้อยี่ห้ออะไรผมบอกไม่ได้นะว่าดีหรือไม่ดีแต่ลูกค้าท่านนี้ซื้อเลือกใช้ของ Carry Boy นะครับเลือกใช้ของ Carry Boy ก็ไขน็อต2จุดนะครับจุดนี้จุดหนึ่งเพื่อเป็นจุดยึดนะครับผมแล้วก็ตรงนี้อีก1จุดนะครับมันก็จะมีแป้นมาให้แบบนี้นะครับก็เป็นโช้คค้ำฝากระโปรงนะครับเวลาปิดนะครับก็ปิดง่ายนะครับดึงลงมาเบาๆโช้คก็จะค่อยๆลง เห็นไหม เวลาเปิดนี่ง่ายเลยวื้อปล่อย ขึ้นมาเลยเห็นไหมผู้หญิงก็ถ้าเป็นผู้หญิงใช้รถนะก็ไม่ต้องแบบเขย่งตัวนะฮะมันขึ้นไปเลยนะครับดึงลงมาก็ปิดเบาๆง่ายๆ ง่ายไหม นะครับง่ายทั้งเปิดและง่ายทั้งปิดนะครับเผื่อท่านใดอยากซื้อมาใส่แบบคันนี้ผมว่าก็โอเคดี นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าสำหรับรุ่นนี้จะมี 4 จุดนะครับ เป็นเซ็นเซอร์ที่คอยตรวจจับวัตถุที่มาเข้าใกล้ตัวรถนะฮะ มีทั้งหมด 4 จุด 1 2 3 4 นะครับ ตัวล้อแม็กแน่นอนต้องบอกว่าเป็นล้อแม็กสีเดิมที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสำหรับล้อแม็กขอบ 18 สี two-tone ลายนี้นะครับ เบอร์ยาง 265 60 18 นะคุณผู้ชม นี่ก้านแม็กก็เป็นสีเทาแล้วก็ด้านหน้าปัดเงา เป็นยาง Bridgestone ยาง HT ยาง High Terrain นะครับ ดิสเบรกดิสเบรกนะสำหรับรถปิกอัพอีซูซุเนี่ยจะมีแค่ดิสเบรกหน้ายังไม่มีดิสเบรกหลัง นะครับ เกรดตัว M นะครับณวันนี้เขาท็อปมากแล้วนะครับเขาก็เลยใส่เจ้าตัวระบบ ADAS มาให้ หรือแจ้งเตือนก่อนการชนระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน cruise control แบบแปรผันตามคันหน้านะครับทำงานด้วยกล้องตัวนี้ทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชม ฉะนั้นรุ่นนี้มีมาให้แล้วนะฮะเมื่อก่อนระบบความปลอดภัยแบบนี้จะมีมาในเฉพาะรถยนต์ 7 ที่นั่งหรือ MU-X นะครับตอนนี้ใส่มาในปิกอัพเรียบร้อยแล้วนะครับโลโก้ 3D นะครับ Highlander ชุบโครเมียม ไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกมองข้าง ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับกันสาดนะครับ อันนี้ติดให้เรียบร้อย จานรองมือเปิดติดเรียบร้อย ฟิล์มติดเรียบร้อย คันนี้ฟิล์มจะดูมืดๆนิดนึงนะ ลูกค้าขอแบบเข้มๆ หน้า 60 รอบคัน 80 นะครับ นี่มองเข้าไปนี่แบบ ไม่เห็นข้างในเลยอะ <laughs> นะลูกค้าอยากได้เข้มๆอ่ะจัดไปครับผม บันไดข้างใส่มาเรียบร้อยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปครับคุณผู้ชม ด้านหลังรุ่นนี้เขาจะเป็นดรัมเบรก นะครับ เป็นดรัมเบรกแบบนี้เลย ของ Isuzu นะฮะ ถ้าใครนะครับจะไปใส่ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กของ Isuzu จะเป็นน็อต6รู นะครับ แต่ทุกวันนี้ร้านก็รู้หมดแหละ ถ้าบอกว่า Isuzu นะครับ ก็ถูกหมดแหละนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ลูกค้าสั่งมาให้ติดตั้งนะครับ ก็คือผ้าใบปิดฝาท้ายกระบะ นะครับ นี่ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ก็เอาไว้คุมกันฝน นะครับ เวลาท่องเที่ยวหรือเดินทางใส่ของด้านหลังนะครับ แต่ผ้าใบเนี่ยเขาก็จะมีตัวเป็นแบบเหมือนเหล็ก เป็นโครงเหล็กค้ำให้ 3 จุดนะ 1 2 3 เพื่อกันแบบ ผ้าใบมันยุบตัวลงอะนะครับ อันนี้มันก็จะตั้งแบบนี้ตลอดเลย เพราะมีเจ้าตัวเหล็กโครงมาให้นะครับ ไฟท้ายรุ่นนี้ได้เป็น LED นะคุณผู้ชม 2023 แล้วก็นี่เซ็นเซอร์ด้านหลังมีทั้งหมด 4 จุดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะฮะเวลาที่เราถอยหลังนะครับ กล้องจะติดนะ กล้องจะติดนะครับ แล้วก็นอกจากกล้องที่จะทำงานแล้วจะมีเซ็นเซอร์ 4 จุดด้านหลังอ่ะ คอยแจ้งเตือนเวลาที่มีรถวิ่งผ่านขณะถอยด้วย นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยเวลาถอยจุดอับสายตาที่เรามองไม่เห็นได้เพิ่มมากขึ้นนะ ในส่วนของภายใน ก็สำหรับภายในนะคุณผู้ชมซึ่งบอกว่ารุ่นนี้เป็นภายในที่เป็นการใช้งานของเกรดตัวท็อปสุดเลยนะฮะดูอย่างตัวเบาะนี่ครับเป็นเบาะหนังนะแล้วเบาะไฟฟ้านะครับคันนี้ไฟฟ้าฝั่งคนขับนะฝั่งคนนั่งที่อยู่ฝั่งนู้นจะยังไม่ได้ไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับเนี่ยจะปรับได้8ทิศทางนะเลื่อนหน้าถอยหลังปรับเอน ยกขึ้นกดลงด้านหน้าก็ใต้รองหัวเข่าก็เห็นไหมขึ้นลงได้นะครับนี่ กระจกไฟฟ้า4บานนะครับมีเซ็นทรัลล็อกมาให้ นะครับแล้วก็มีกระจกพับไฟฟ้าได้ปรับไฟฟ้าได้นะครับ ออปชั่นความปลอดภัยนะครับนี่ระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีและปัจจุบันนะโลกร้อนนะมีระบบดับเครื่องยนต์ขณะจอดติดไฟแดงนะครับหรือจอดต่างๆนะเพื่อให้เครื่องยนต์ดับในชั่วขณะนะฮะ ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้แล้วก็นี่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปว่ารุ่นนี้เขาจะมีกล้องตรงนี้ที่เอาไว้ตรวจจับนะครับเป็น Adaptive Cruise Control นะครับนี่จะสามารถเว้นระยะห่างจากคันหน้าได้3ระดับนะที่30เมตร45แล้วก็60นะครับเบรกตามคันหน้าหยุดตามคันหน้าได้อีก2วินาทีนะครับคอนโซลต่างๆหุ้มหนังทั้งหมดครับคุณผู้ชม ทุกอย่างหุ้มหนังหมดเลยนะครับมีกำมะหยี่หรือพรมแค่ตรงนี้เท่านั้นเอง นะครับ คันเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับมีระบบช่วยลงเขาลงทางลาดชันมาให้ ระบบแอร์เป็นแอร์บอกอุณหภูมิแบ่งแยกอุณหภูมิ2ฝั่งของแอร์เนี่ยให้ลมออกความเย็นไม่เท่ากันได้นะครับแล้วก็หน้าจอ7นิ้วเอ้ยโทษทีหน้าจอ9นิ้วนะฮะนี่ นะครับกระจกตัดแสงได้และที่สำคัญรุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวนะครับในตระกูลรถปิกอัพของ Isuzu นะที่ได้ถุงลมนิรภัย6จุดรอบคัน นะครับก็จะมีด้านหน้า2ลูกด้านข้าง อีกฝั่งละ4ก็คือเป็นม่านแล้วก็เป็นตัวด้านข้างนะครับน่าใช้งานนะครับสำหรับใครที่ชอบระบบความปลอดภัยครบๆต้องคันนี้เลยและที่ขาดไม่ได้สำหรับผู้ที่นั่งโดยสารด้านหลังนะครับก็คือแอร์แถวหลังนั่นเองนะครับนี่ สามารถวางแก้วน้ำของที่นั่งด้านหลังได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นะครับเผื่อท่านใดนะครับกำลังลังเลอยู่อยากได้รถออปชั่นครบๆนะครับก็ต้องเป็นรุ่นนี้แหละครับเดี๋ยวผม <laughs> ต้องดึงเบาะมาเก็บ belt มันพับข้างหลัง มันไม่รูดไป ไปละ นี่ นะครับโอเคนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับรุ่นนี้จะมีปุ่ม keyless นะเอาไว้ล็อกปลดล็อกประตูได้ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ